กับหลวงปู่วัดบึง วันนี้ผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยมานำเสนอเรื่องอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง วันวิสาขบูชาที่ผ่านมาเมื่อวันนี้วันศุกร์เมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับ ทางหมู่บ้านเสียวนี้ได้จัดทำบุญประเพณีคือจุดบั้งไฟ หลวงปู่วัดบึงบ้านเสียวนี้ท่านก็ชอบบั้งไฟ หลวงปู่เมืองแสนก็ชอบบั้งไฟหลวงปู่ลอยช้างก็ชอบบั้งไฟ วันนั้นเขาจุดบั้งไฟเขาตั้งลำดีมากนะครับหันออกไปทิศทางออกไปทางทุ่งนา แต่บั้งไฟด้วยปาฏิหาริย์ของหลวงปู่นี้ท่านอยากชมท่านอยากชมนะครับนี่เป็นปัญหาจริงๆอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ โปรดพิจารณาอันนี้ผมพูดว่าที่นี่มีปาฏิหาริย์จริงหลวงปู่วัดบึงนะครับบั้งไฟมาตกลงอยู่ตรงหน้านี้สองบั้งนะครับเรามาดูกันว่าเป็นบั้งแบบไหนครับบั้งไฟที่ ที่จุดในวันนั้นนะครับที่ลงมา ดีที่ว่ามัน มันเป็นพลาสติกนะครับพระอาจารย์บอกว่าหลวงปู่อยากดูบั้งไฟตกลงข้างหลวงปู่เลยนะครับเมื่อกี้นี้ผมให้ข้อมูลผิดที่ว่าลงด้านหน้า นะครับหลวงปู่อยากเห็นบั้งไฟ ถ้าเป็นเราเหล็กนี่อันตรายครับแต่ว่านี่มันมันมันหมดแรงนะครับถ้าลงมาโดนคนก็ อาจจะแค่ลวกธรรมดามันร้อน นะครับ ลงอยู่ข้างโบสถ์ ตรงหลวงปู่ วัดบึงนั่งอยู่พอดีนะครับอยู่ข้างโบสถ์ก็เป็นบั้งไฟ ซึ่งปาฏิหาริย์นี้ มีจริงนะครับถ้าถ้าเป็นคนเชื่อเรื่องไสยศาสตร์นี่เขาก็จะเชื่อ ว่ามันมีจริง แต่ถ้าคนไม่เชื่อก็มันเป็นวิทยาศาสตร์ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับว่าปาฏิหาริย์นั้นมีจริง ถือมาให้ดูว่าจุดที่มันตกลงตรงไหนนะครับพระอาจารย์ ชาวลิตนะครับที่เป็นท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ท่านบอกว่า หลวงปู่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับตรงหน้าต่าง นะครับตกลงตรงนี้เลย นะครับตกลงตรงนี้เลยนะครับ เป็นปาฏิหาริย์นะครับหลวงปู่วัดบึงนี้เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองกว่าพันปีแล้วนะครับถ้าอยู่ในช่วงของยุคของเมืองฟ้าแดดสองยางเมืองฟ้าแดดสองยางนี้ในในสมัยโบราณนี้จะตรงกับเมืองไหนก็ตรงกับเมืองของ แม่นางจามเทวีที่จังหวัดลำพูนที่เป็นเมืองใหญ่ในสมัยนั้นภาคอีสานก็มีเมืองฟ้าแดดสองยางของเราอีกเมืองหนึ่งแต่ในภาคอีสานนี้มีเมืองใหญ่ๆเนี้ยหลายเมืองนะครับอีสานเราปกครองกันอย่างเข้มแข็งนี่ครับคือปาฏิหาริย์นะครับนี่พูดเรื่องปาฏิหาริย์เลยกลายไปพูดเรื่องถึงประวัติศาสตร์เลย นะครับ นะครับว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำอีกครั้งหลายคนถ้าพูดไปก็จะโอ้ยเลวไหลนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้พิจารณาไตร่ตรองนะครับบาง บั้งไฟจุดอยู่ทางมุมนู้นนะครับมุมนู้น จากบ้านนี้ไปก็อยู่ประมาณสองกิโลสำนักสงฆ์ลอยช้าง นะครับว่ามัน เขาเขาหันทิศทางไปทางทุ่งนาแล้วนะครับแต่ว่าบั้งไฟตัวนี้ หันกลับเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าหลวงปู่อยากชมบั้งไฟใกล้ๆอยากเห็นบั้งไฟใกล้ๆนี่คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอฝากไว้ครับคลิป ดีๆของ บั้งไฟหลวงปู่วัดบึงบ้านเสียว บั้งไฟนี้เป็นของดาบสิน ภูตีนพานะครับมีการเขียนชื่อไว้ด้วยอันนี้เขาจุดนะครับบวงสรวง บวง บวงสรวงปู่ลอยช้าง บั้งนี้เป็นลูกหลาน นะครับแม่ชมัยพร นะครับแม่ชมัยพร นามสกุล ภูบุญลาภ นะครับแม่ชมัยพรภูบุญลาภ กับของดาบสินนะครับ ทีนี้เขา มาจุดบั้งไฟนี้ก็เขียนชื่อด้วยเพื่อบวงสรวงให้กับปู่ลอยช้างแต่หลวงปู่วัดบึงอยากได้ด้วยนะครับอยากได้ ถ้าปีหน้านี้ก็ จุดให้กับหลวงปู่ วัดบึงด้วยครับ สาธุสาธุสาธุ